เวลามาเที่ยวเวลามันผ่านมาไว
Can I hit you up?
จริงๆเนอะ
Where have I not waited for long enough? Since the last time that we talked,
เดี๋ยวจะมาทาน
I don't wanna come off too impatient, but I'm not patient at all.
เต็มเหรอ
Can I hit you up?
Good morning นะคะ วันนี้วันที่2แล้วเสียงก็ไม่รู้มันจะดีขึ้นหรือว่ามันจะแย่ลง แต่ว่าไม่มีไข้แล้วนะคือเมื่อวานตอนเย็นตอนกินข้าวอ่ะ เจ้าของรีสอร์ทอ่ะเขาถามว่าปกติทานอะไรได้บ้างมื้อเช้า เพราะว่าที่สกาดเนี่ยมันจะมีตลาดเช้านะคะ แบบเที่ยงคืน อันนี้คือตลาดเช้าเขานะ แล้วแบบบอกว่าเดี๋ยวตอนตี 2อ่ะเขาจะลงไปซื้อพวกข้าวเช้ามาให้นะเขาก็ถามว่าทานขนมพื้นเมืองอะไรอย่างนี้ได้หรือเปล่า เราก็บอกว่าได้ก็เดี๋ยวลองทานดูก็ได้นะคะก็เราจะมาดูกันนะว่าเช้าเนี้ยเขาจะซื้ออะไรมาให้ค่ะเมื่อเช้าคุณแม่ตื่นมาดริปกาแฟตรงนี้ด้วยจริงๆวันนี้ก็ไม่รู้นะว่ามีอะไรอยู่บน agenda บ้าง แต่ว่าก็ต้องพร้อมแหละ คืนแรกผ่านไปไวมาก It's like tomorrow I'm going home again เวลามาเที่ยวเวลามันผ่านไปไวจริงๆเนาะเราจะไปดูว่า breakfast มีอะไรนะ
เพื่อนของเรามันนิ่ง แล้วก็อย่างนู้น โอ้โหเนี่ย
ขอบคุณนะคะ
ครับผม
มื้อเช้านะคะทางเจ้าของนะเขาก็มีข้าวต้มนะคะแล้วก็มีขนมไทยนะแต่ว่าเราตอนเช้าชอบทานเป็นขนมปังมันย่อยง่ายมากกว่านะคะแต่ว่าแม่ๆเขาก็ทานเป็นข้าวต้มกันก็บอกว่าอร่อยนะ First stop วันนี้ของเรานะคะก็เป็นคาเฟ่จักรพรรดินะคะคุณแม่เคยมาพักที่นี่นะเขาทำเป็นบ้านโฮมสเตย์ด้วยนะคะคุณแม่บอกว่ากาแฟอร่อยมากแล้วเจ้าของคาเฟ่ก็น่ารักมากๆด้วยนะคะก็ถ้าใครมาดอยสกาดคือแนะนำคาเฟ่นี้เลยนะ
ที่นี่เขามีจัดงานวิ่งด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อเขาจัดช่วงไหนอะ
ถ้าเป็นวิ่งเทรลมีเดือนกันยากับตุลาครับ บ้านหลังนั้นครับ ใช่
Or am I the last thing you're thinking of? I won't mess up your plans. I'm just wondering, can I hit you up? To be honest, I've been thinking a lot, overanalyzing our small talk. I don't think that I communicated it, but I really like the conversation that
หลังจากที่นั่งรถมาเกือบชั่วโมง ชั่วโมงนิดๆนะคะ เราก็มาอยู่ที่ดอย Silver Museum นะ เหมือนเป็นที่เขาผลิตเครื่องเงินนะคะนั่นแหละแต่คุณแม่ก็กับแก๊งๆเนี่ยเคยมาแล้ว ช่วงโควิดอะไรเงี้ยที่เขามาเที่ยวกันนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าจะช็อปได้อะไรไหมนะ
I don't know if you've been thinking the same, but I'm not really good at playing those games where I'm trying not to show my feelings, 'cause I just wanna let my feelings show.
อยากได้ป้าย 16ลองเปลี่ยนเป็น 16 ข้าง 16
'Cause little do you
เป็นลายนี้ไหม คะ ลองดูว่าไหน
I'm trying to find a way that we could meet again.
And maybe it's too soon to call.
อีกหนึ่งคาเฟ่นะคะที่คุณแม่เห็นในเน็ตแล้วก็ต้องมานะคะ ก็คือนาเขาเราน่านนะคะ เป็นคาเฟ่ที่วิวสวยมากมากๆเลยนะคะเนี่ย แต่ว่า <laughs> ทางไปอีกแล้วนะคะ ทางไปคือแอบไปยากนิดนึงนะคะ ก็วนอยู่หลายรอบกว่าจะเจอนะคะ แต่ว่าแนะนำเหมือนกันเพราะว่าคาเฟ่เขาถ่ายรูปได้ทุกมุมจริงๆนะคะ ทุกคนแล้วก็เครื่องดื่มก็อร่อยด้วยนะ
A star could never shine as bright as you. Shine as bright as you. Even the dark days still see light. Even the birds still sing at night. Every word just comes out right when I'm with you, with you. I feel so lucky I met you, and I still can't believe that I get to see those eyes for more than tonight. Swear you must have fell from the sky, and I feel
แล้วก็อยู่ตรงเหมือนเป็นจุดชมวิวนะคะ คือแดดมันมาทางนี้ แต่ว่าวิวมันสวย พอจะถ่ายวิวปุ๊บอะมันก็คือมืดนะคะ แต่ว่าก็จะพยายามถ่ายให้ดูนะ วิวมันสวยมากอะเหมือนภาพวาดเลยอะ สวยจริง
not logical. The way I feel when you walk in the room. When you walk in the room, it's not optional. How gravity just pulls me right to you. To you. Mm-mm. Even the dark days still see light. Even the birds still sing at night. Every word just comes out right when I'm with you, with you. I feel so lucky I met you, and I still can't believe that I get to see those eyes.
วาร์ปมาอยู่ที่บ่อเกลือแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาทานเต็มเหรอ โต๊ะเต็มนะคะ แต่ว่าคือคุณแม่เคยมาพักที่นี่แล้ว แต่ว่ามันเต็ม นี่ก็มาถึงร้านใหม่นะคะ ก็จะมาดูว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหม
ร้านที่2ก็ถือว่าเป็นร้านช่วยชีวิตจริงๆนะคะ ขนาดตอนที่ไปมันยังไม่ใช่แบบ long weekend หรือวันหยุดยาว แต่ว่าคนเยอะมากเลยนะ แต่ว่าร้านนี้เหมือนไม่มีคนนะคะ แต่ว่าพอแก๊งเราเข้าไปปุ๊บก็เริ่มมีคนเข้ามาเรื่อยๆเลยนะ เหมือนแบบได้เวลาทานข้าวกลางวันพอดีนะคะ ก็บรรยากาศดีนะ แล้วก็อาหารที่สั่งอย่างนี้เลย อันแรกคือเป็นส้มตำนะคะ โอเคใช้ได้เลย แล้วก็ไข่เจียวนะคะ ขาดไม่ได้จริงๆ รู้สึกเป็นอาหารสามัญประจำโต๊ะนะคะ ที่ชอบที่สุดของมื้อนี้นะคะ จะเป็นเหมือนปลาทอดสมุนไพรนะคะ เขาให้ปริมาณที่เยอะมาก จานปลาจานนี้ไม่เกิน 300 นะ คือทุกอย่างอร่อยนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นอีกร้านหนึ่งถ้าใครมาที่บ่อเกลือนะ ก็แนะนำเหมือนกันนะคะ เราก็ทานมื้อกลางวันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมุ่งหน้าไปที่หมู่บ้านสปันเลยนะ ก็จะเป็นอีก vlog หนึ่งเป็น vlog ของสปันเลยนะคะ ก็ถ้าใครมี plan จะไปก็อย่าลืมติดตามดู vlog หน้ากันนะคะ
And all these broken roses led to you. I spent my whole life waiting for someone like you, baby.